ร่อยมาก
วันนี้ฟิวมากินร้านพาข้าวร้านที่เห็นเต็ม feed ฟิวก็เลยมาลองบ้าง อันนี้เป็นเมนูของเขานะ วันนี้ฟิวสั่งมาทั้งหมด ห้า อย่างราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฟิวว่า อันแรกเป็นตำเส้นเล็กแบบน้ำยำเขาอร่อยมาก ดูจาก react สีหน้าได้เลยว่าอร่อยจริงทุกคน
อร่อยมาก
ไม่พูดเล่นนะว่าอันนี้คือตำเส้นเล็กที่อร่อยสุดตั้งแต่ที่เคยกินมาเลย คือน้ำยำโคตรนัว
อร่อยมาก
ต่อไปจะเป็นลิ้นย่าง เมนูนี้ก็เป็น recommend ของฟิวอีกนะ ต้องสั่งเพราะว่าลิ้นมันนุ่มแบบนุ่มมาก ตอนกินเข้าไปคือรู้เลยว่าแต่ก่อนทำไมร้านนี้ถึงดังขนาดนี้ แต่ตอนที่ฟิวมานะแถวยาวแต่ไม่ได้รอนานมาก อันนี้คือเนื้อพิคันย่าโคตรเด็ดฟิวรู้สึกว่าเขาทำได้ความสุกกำลังดีคือโคตรอร่อย แล้วตัวน้ำจิ้มอะโคตรจะเข้มข้นเลยทุกคน คือทุกเมนูมันเข้มข้นมาแล้วแล้วมันจะตัดหวานๆหน่อยด้วยเมนูนี้ เป็นตำอะโวคาโดสตรอเบอรี่ บอกเลยว่าเมนูนี้คือสมคำล่ำลือ แล้วตัวที่เข้มข้นเลยนะ คือเมนูนี้ คือน้ำปลาร้าเขาเป็นน้ำปลาร้าที่แบบปลาร้าเลยอะปลาร้าแบบจัดๆอะส่วนอาหารทะเลคือโคตรจะสด ใครที่ชอบปลาร้าที่เป็นรสจัดๆนะต้องมาร้านนี้อะดูจากสีน้ำยำคือติ๊กถูกหมดทุกข้อ ตบท้ายด้วยอันสุดท้ายก็คือไก่ย่าง เพื่อนบอกนะว่าหอมมากตอนถ่าย ส่วนรสชาติคือหมักมาดีเข้าเนื้อสุดๆ รู้เลยว่าทำไมเขาถึงดัง พูดจริงนะไม่ได้อวยว่าทุกคนต้องมาจริงร้านนี้ ร้านอยู่ตรงบรรทัดทองนะ ชื่อร้านพาข้าว ตอนนี้เขามีหน้าร้านให้ทุกคนนั่งแล้ว อร่อยจริง confirm